สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมเจ้าชายสายลุยเอกชนะชุติยนนท์นะครับ เดินทางมาที่บ้านทีเดเดเจอกับท่านผู้ช่วย แต่ที่สำคัญที่สุดที่เหนือกว่าผู้ช่วยก็คือต้นแก้ไข้มาลาเรียนะครับ
ใช่ครับ
ผู้ช่วยครับบอกท่านผู้ชมหน่อยชื่ออะไร
อ๋อเขาจะเรียกว่านาแปจ่อครับผม
นาแปจ่อนะฮะ
นาแปจ่อมันจะเป็นรสชาติแบบขมมากเลยขมน่าจะพอๆกับบอระเพ็ดนี่แหละครับโอ้
ครับ โอ้โหนี่นะครับนี่นาแปจ่อนะครับท่านผู้ชมครับนี่นาแปจ่อ
นาแปจ่อครับ อันนี้คือลูกลูกของมา
ครับนี่จะออกดอกแบบนี้นะครับ
ครับ
พอออกลูกมาเป็นสีแบบนี้สวยงามมากครับเนี่ยนาแปจ่อหรือว่า
แปจ่อ
ยาแก้ไข้มาลาเรีย
ใช่ครับ
วิธีการปรุงยังไงครับ
ก็คือเอาเปลือกไปต้มน้ำเนี่ยครับผม
เอาเปลือกของต้นมัน
ใช่เอาเปลือกข้าวต้มมัน
นะฮะ นี่นะเอาเปลือกเปลือกของต้นต้นเขาเนี่ยนะครับ
มา
นี่นะฮะ
เป็นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่เหมือนกันนะมันมันต้นใหญ่มากเลยนะครับ
ครับ ต้นใหญ่มากต้นใหญ่มาก
ครับผม
ทีนี้ท่านผู้ชมครับเอาเปลือกไปต้มน้ำ
ใช่ครับมันจะขม
แล้วก็ แล้วก็ดื่มกิน
ดื่มกิน
ขมเหมือนบอระเพ็ด
ใช่ครับ
อันนี้จะช่วยเรื่องของใครเป็นไข้มาลาเรียจะแก้ไขได้เลย
ใช่ครับ
นะครับชื่ออีกทีนึงผู้ช่วย
นาแปจ่อครับผม
นาแปะจ่อนะครับดูดอกดูดอกสวยไหมท่านผู้ชมครับสวยไหมสวยนะเห็นไหมเห็นไหมครับสวยไหมครับนู่นสีสันสวยแล้วแล้วแล้วลูกลูกมันนี่กินได้ไหมครับ
ใช่ครับ ลูกนี่ไม่เคยกินแต่ผมเห็นหนูกินเหมือนกัน
หนูกิน
ใช่ครับอืมกิน
แสดงว่าหนูก็จะเป็นมาลาเรียมันก็เลยมากินเนี่ยมันก็เลยหายนะครับนั่นแหละเขาถึงเรียกว่าหนูลองยาโอเคครับต้นนาแป้จอแก้ไข้มาลาเรียครับ
<chuckles> อืม